นี่คุณผู้ชมครับเรามีกระปุกออมสินจากธนาคารออมสินนะครับเนื่องจากว่าธนาคารออมสินเนี่ยครบรอบ
ค่ะ
111 ปีนะครับส่งเสริมการออมนะครับรางวัลที่ 1 สลากออมสินงวดวันที่ 1 วันที่ 16 พฤษภาคมนะครับรางวัลที่1เนี่ย111 ล้านบาทเลย
โอ้โฮ
โอ้โหใครอยากถูกรางวัลเนี่ยต้องไปซื้อสลากออมสินแล้วนะครับแต่ถ้าใคร
และกระปุกสวยมาก
อยากได้กระปุกใบนี้ใช่ไหมนี่เดี๋ยวมีวิธีการเลยนะครับสำหรับแฟนพันธุ์แท้กระปุกออมสินไม่ควรพลาดเลยนะครับกระปุกออมสินวาระครบรอบ
ค่ะ
111 ปีที่ธนาคารสร้างสรรค์ขึ้นเป็นพิเศษโดยนำงานหัตถกรรมตีลายแผ่นแร่ซึ่งเป็นลวดลายดอกมะลิมาตกแต่งลงบนกระปุกออมสินถ่ายทอดผลงานอันทรงคุณค่าด้วยอัตลักษณ์ที่มีความอ่อนช้อยงดงามตามศิลปะล้านนาซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นดั้งเดิมของชุมชนบ้านป่าสักขวางจังหวัดเชียงใหม่นับเป็นการสร้างรายได้และส่งเสริมอาชีพที่เป็นมรดกทางภูมิปัญญาของชาติสามารถเป็นเจ้าของกระปุกออมสินในวาระนะครับ111 ปีได้โดยลงทะเบียนจองสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์นะครับขึ้นมาแล้วครับ www.gsb.or.th และ Line Official GSB Society ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มีนาคมนี้นะครับจะเปิดให้ฝากเงินตั้งแต่ 500 บาทขึ้นไปการลงทะเบียนจองสิทธิ์ 1 กระปุกต่อ 1 ท่านของมีจำนวนจำกัดต้องรีบหน่อยนะครับและสำหรับเด็กที่เกิดในวันที่ 1 เมษายน 2567 ธนาคารได้มีการมอบเงินทุนประเดิมให้เด็กรายละ 500 บาทอีกด้วยก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
อื ม
GSB Contact Center โทร 1115 ครับ
ค่ะ กระปุกสวยด้วย
นี่ฮะ
อย่าพลาดกันนะคะ